ลูน่ากระต่ายใจดี ในป่าอันแสนอบอุ่น มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ ลูน่า ลูน่า มีขนปุกปุยสีขาวเหมือนปุยเมฆ และมีหัวใจที่ใจดีเหมือนแสงแดดยามเช้า เธอชอบช่วยเหลือเพื่อนๆทุกตัวในป่า วันหนึ่งขณะที่ลูน่ากำลังกระโดดเล่น เธอเห็นคุณหมีน้อยนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นอะไรไปเหรอจ๊ะ คุณหมีน้อย ลูน่าถามด้วยความห่วงใย ฉันทำลูกโป่งสีแดงหลุดมือ คุณหมีน้อยสะอื้น มันลอยไปติดอยู่บนกิ่งไม้สูงโน่นแน่ ฉันเอาลงมาไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ลูน่าพูดอย่างกระตือรือร้น ด้วยความที่ตัวเล็กและว่องไวลูน่าจึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้ได้อย่างรวดเร็ว ลูน่าค่อยๆใช้หลีน่าปลดเชือกลูกโป่งออกจากกิ่งไม้ แล้วค่อยๆไต่ลงมาส่งคืนให้คุณหมีน้อย ขอบคุณมากนะ ลูน่า เธอใจดีที่สุดเลย คุณหมีน้อยพูดอย่างดีใจ จากนั้นไม่นานลูน่าก็ได้ยินเสียงร้องเบาๆมาจากพุ่มไม้ เธอเห็นลูกเป็ดน้อยกำลังพยายามเข็นตะกร้าผลไม้ที่หนักอึ้ง ให้ฉันช่วยนะ ลูน่าเสนอ ขอบใจจ้า ลูกเป็ดน้อย พูดอย่างหมดแรง ฉันเก็บผลไม้จะเอาไปฝากคุณแม่ แต่มันหนักเกินไป ลูน่าจึงเข้าไปช่วยดันตะกร้าอีกแรง ด้วยความช่วยเหลือของลูน่า ในที่สุดทั้งสองก็เข็นตะกร้ามาถึงบ้านของลูกเป็ดน้อยได้สำเร็จ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย ลูน่า ลูกเป็ดน้อย กล่าวขอบคุณ ตกเย็นวันนั้นขณะที่ลูน่ากำลังจะกลับบ้านคุณหมีน้อย และลูกเป็ดน้อย ก็วิ่งเอาขนมเค้กแครอทชิ้นโตมาให้ นี่สำหรับความใจดีของเธอนะ เพื่อนทั้งสองพูดพร้อมกัน ลูน่ามีความสุขมาก ไม่ใช่แค่เพราะได้กินเค้กแสนอร่อย แต่เพราะการได้ช่วยเหลือเพื่อน เพื่อนทำให้หัวใจของเธอพองโตและอบอุ่นที่สุดเลย